สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะก็ไปรับชมกันต่อเลยกับสปอย เดอะ ลาสต์ คิงดอม ซีซั่นที่ 4 เนื้อหาของตอนที่ 5 และก็ 6 ครับ ลอร์ดเทเลตโดนหามกลับไปยังเอเลสเบิร์กในสภาพปางตาย ขุนนางมากมายทั่วทั้งอาณาจักรที่ยังรอดชีวิตมารวมตัวกันที่เมืองแห่งนี้ แต่การที่เมืองยับเละเทะไปแบบนี้ ทุกคนในก็โทษอาเทเลตนะครับที่เป็นต้นเหตุพาทหารไปยังอีสแองเกลียจนที่นี่ไร้การป้องกัน แต่ก็ยังไม่มีขุนนางคนไหนที่กล้าพูดออกมาตรงๆเออร์วูแสดงความจงรักภักดีต่อหน้าทุกคน เขาก้มลงสวดภาวนาขอให้ลอร์ดรอดปลอดภัย แต่ความจริงนี่คือสวดขอให้ตายนะครับ ส่วนทางด้านอูเทรดตัวเขาและผู้ติดตามก็ตามเลดี้เอเทเฟรดกลับไปยังบ้านของเธอที่ซอวิก ซึ่งลูกสาวของอูเทรดที่ชื่อว่าสตอยล่าเนี่ยก็อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ และถึงแม้สตอยล่าจะถูกพาไปเลี้ยงที่วินเชสเตอร์เหมือนกับยังอูเทรดแต่ว่าสตอยล่าเนี่ยก็ยังเป็นผู้ศรัทธาในเทพไวกิ้งเหมือนกับพ่อและแม่ของเธอ และลูกสาวของเลดี้เอเทเฟรดที่ชื่อว่าเอฟวินก็อยู่ที่นี่ด้วย และนอกจากนี้ลูกชายคนโตของราชาเอ็ดเวิร์ดก็ถูกราชินีเอวิสนำมาฝากไว้ที่นี่ด้วย ซึ่งผู้ใหญ่ก็มีอยู่แค่คนเดียวนะฮะก็คือสตอยล่าที่ต้องคอยดูแลเด็กทั้งสองคน แล้วเห็นก็รีบมาแจ้งว่ามีข่าวโดดจากเมอร์เซีย ว่าตอนนี้ลอร์ดอาเทเลตเจ็บหนักและอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ ปัญหาสำคัญก็คือเรื่องที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการแต่งตั้งผู้สืบทอด และอีกปัญหาที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือพวกขุนนางเมอร์เซียโกรธแค้นอาเทเลตที่เป็นต้นเรื่องทุกอย่าง รวมถึงโกรธแค้นเอ็ดเวิร์ดที่มาช้า และไปไปมาๆความโกรธแค้นนั้นเนี่ยมันก็อาจจะลามมาถึงเลดี้ด้วยแน่ เอเทเฟตบอกทุกคนว่าเธอจะต้องกลับไปที่เอ็กเลสเบิร์กเพื่อจัดการเรื่องผู้สืบทอด และก็เพื่อความปลอดภัยของลูกสาวของเธอ ตัดภาพกลับไปที่เอเลสเบิร์กอาเทเลตก็ฟื้นตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ แต่เขาก็ได้เห็นคนมากมายยืนล้อมเขาอยู่ในห้อง แต่อาเทเลตนี่ก็เสียความจำเสื่อมขึ้นมาซะงั้นนะครับ เขาบอกว่าภาพสุดท้ายที่เขาเห็น ก็คือเขากำลังรบอยู่กับพวกเดน เขาถามทุกคนว่าเขาหลับไปนานแค่ไหน เออร์บูก็เลยเล่าให้อาเทเลตฟังว่าอาเทเลตนำทัพกลับจากอีสแองเกลียหลังจากบุกไปโจมตีที่นั่นมา เพื่อมาจัดการกองทัพของคานุตที่เข้าโจมตีเมอร์เซีย และอาเทเลตก็ได้รับชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่กลายเป็นวีรบุรุษของเมอร์เซีย อาเทเลตนี่ก็ยังงงอยู่นะครับ เขาถามต่อว่าที่มาล้อมเขาขนาดนี้ คือตัวเขาเนี่ยจะตายแล้วใช่ไหมเอดิธและเอิร์ธวูฟก็ให้กำลังใจ บอกว่าอาเทเลตจะหายดีแน่นอน แล้วเอิร์ธวูฟก็เดินออกมาให้อาเทเลตได้พักผ่อนก่อน ผู้ขุนนางก็ตามมาถามเอิร์ธวูฟนะครับว่าจะไปโกหกทำไมเพราะแพ้ขนาดนั้นเนี่ยยังไงอาเทเลตตายห่าแน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งหลายคนนี่ก็โกรธแค้นอาเทเลตนะครับที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นญาติพี่น้องของพวกเขาหลายคนโดนฆ่าตายในการบุกโจมตีของคานุต เอิร์ธวูฟพอได้ยินแบบนั้นก็ได้ทีตามน้ำไปเลยนะครับเขาบอกว่าเขาห้ามแล้วแต่ว่าอาเทเลตเนี่ยมันไม่ฟัง และตอนที่พวกเขาได้ข่าวการบุกโจมตีเขาเนี่ยก็บอกให้อาเทเลตรีบกลับมาช่วยแล้ว แต่ว่าอาเทเลตเนี่ยก็ไม่ยอมกลับมัวแต่ลีลาอยู่ได้ผู้ขุนนางนั้นก็เลยโกรธแค้นอาเทเลตเข้าไปใหญ่นะฮะ แล้วไอเด็กก็เดินเข้ามาสะกิดบอกน้อง ว่าอาเทเลตจำเรื่องไม่ได้แบบนี้พวกเราหนีกันตอนนี้ดีกว่า แต่ว่าเอิร์ธวูฟก็บอกเขาจะไม่ไปนะครับเขาบอกว่าอาเทเลตเนี่ยจะตายในไม่ช้าแล้ว ตอนนี้กองทัพเมอร์เซียทั้งหมดก็เชื่อฟังเขา ส่วนชนชั้นสูงก็ต่อต้านอาเทเลตเขาใช้โอกาสนี้ในการฟื้นฟูตระกูลของพวกเรา แล้วเลดี้เอเทเฟตก็เดินทางมาถึงและเข้ามาคุยกับลอร์ดอาเทเลต ทุกคนออกไปจากห้องปล่อยให้ทั้งสองคนได้คุยกันตามลำพังอาเทเลตก็ถามเมียนะครับว่ากลับมาแบบนี้แสดงว่าเขากำลังจะตายแน่แล้วใช่ไหม เอเทเฟตบอกที่เธอกลับมาก็เพราะเธอเป็นห่วงอนาคตของลูกสาวของพวกเรา ซึ่งอาเทเลตก็ยังคิดเหมือนเดิมนะครับเขาบอกว่าเอฟวินไม่ใช่ลูกสาวของเขา เลดี้ไม่ยอมเถียงด้วยเถียงกันมาหลายปีนะฮะเรื่องนี้ เธอขอสามีว่าอย่าให้ลูกสาวต้องแต่งงานกับคนไร้หัวใจ อย่าให้ลูกสาวเนี่ยต้องมาเจอชะตากรรมเดียวกับเธอเลดี้เอเทลเฟดบอกว่าสิ่งเดียวที่เธอจะขอก็คือเธอขอเลือกสามีให้กับลูกเอง ซึ่งลอร์ดอาเทเลตก็ตกลงนะครับ แล้วอาเทเลตก็พูดขึ้นมาว่าถ้าคืนแต่งงานเขาไม่ร้ายกับเอเทลเฟดเรื่องราวทั้งหมดก็คงไม่แย่แบบนี้ อาเทเลตขอโทษเมียกับสิ่งเลวร้ายทั้งหมดที่เขาทำตอนนั้นเขายังเด็กและก็โง่เขลา เขาขออวยพร ขอให้เอเทลเฟดได้มีความสุขต่อจากนี้ อาเทเลตพูดต่อว่าการอยู่โดยไร้รักนั้นทรมาน เลดี้ได้ฟังกันน้ำตาซึมเลยนะครับ เธอถามว่าและนั่นก็คือสาเหตุที่อาเทเลตใจร้ายกับเธอแบบนี้เหรอ อาเทเลตไม่พูดอะไร เขาแค่พยักหน้า ซึ่งก็เป็นการบอกกันเลยครับว่าตั้งแต่แรกแล้วเขาไม่เคยรักเอเทลเฟดเลย และจากนั้นราชาเอ็ดเวิร์ดก็นำกองทหารเวสเซ็กที่ควรจะกลับไปยังวินเชสเตอร์มาที่เมืองเอลิสเบิร์กจะมาถามอาเทเลตนะครับว่าคิดได้ยังไง เอาส้นตีนอะไรคิดถึงไปจากเมอร์เซียแบบไร้การป้องกัน ราชาเอ็ดเวิร์ดมาที่นี่ก็เพื่อจะลงโทษอาเทเลตที่ทำให้เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้น และอีกสาเหตุที่เขามาก็เพื่อรักษาความสงบสุขของเมอร์เซีย ราชาสั่งให้ทหารเวสเซ็กช่วยซ่อมแซมเมืองเอลิสเบิร์ก เขาบอกว่าตัวเขาจะไม่ทอดทิ้งชาวเมอร์เซียอีกแล้ว ส่วนทางด้านในวังตอนนี้พวกขุนนางก็กำลังประชุมเรื่องทายาทขุนนางคนสำคัญของเมอร์เซียมีอยู่2คนนะครับ คนแรกคือเบอร์เกรดเขาเสียเมียและลูกชายคนโตไปจากการโจมตีของคานุตเบอร์เกรดบอกทุกคนว่าพวกเราเนี่ยต้องรีบตัดสินใจเรื่องผู้สืบทอด และเขาก็มีตัวเลือกดีๆที่จะมาเสนอให้กับทุกคน นั่นก็คือลูกชายคนเล็กของเขาเอง ซึ่งขุนนางคนสำคัญอีกคนที่มีชื่อว่าลูเดกาก็ไม่เห็นด้วย เขาบอกว่าต้องรอให้ขุนนางทั้งหมดมาประชุมกันก่อนแล้วค่อยคุยกันเรื่องนี้อีกที ส่วนเรื่องลูกชายของเบอร์เกรดเขาก็บอกว่ายังเด็กเกินไปรอให้ขนสมอยขึ้นก่อนจะดีกว่าไหม จากนั้นขุนนางทั้งหมดก็แบ่งฝ่ายแล้วก็ด่ากันยับ อันเทมเดินขึ้นมาบอกเลดี้ที่ยืนดูจากด้านบนว่าถึงจะเห็นขุนนางทะเลาะกันแบบนั้น แต่มีเรื่องหนึ่งที่พวกเขาเห็นตรงกัน ก็คือเรื่องที่ราชาเอ็ดเวิร์ดไม่ยอมมาช่วยโดยเร็ว เรื่องที่เวสเซ็กทรยศเมอร์เซีย และพวกเขาก็ควรจะเลิกเป็นพันธมิตรกัน แล้วราชาเอ็ดเวิร์ดก็เดินทางเข้ามาในวัง ราชาไปพบอาเทเลตซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ยังง้างด่าเขาไปเลยนะครับ แต่พอเขาได้เห็นสภาพอาเทเลตแล้วก็ไม่อยากถามต่อนะฮะอาเทเลตลุกขึ้นนั่งทำการทักทายแบบมึนงง ซึ่งเลือดที่แผลบนหัวของเขาเนี่ยก็ยังไม่หยุดไหลเลยนะครับ เอ็ดเวิร์ดก็บอกให้อาเทเลตพักผ่อนเถอะ และเขาก็เดินออกมาเลย ลอร์ดเทมบอกราชาว่าอาเทเลตเนี่ยไม่รอดแน่ นี่เป็นโอกาสดีที่พวกเราจะเข้าแทรกแซงเมอร์เซีย เขาแนะนำให้ราชาหาคนที่ไว้ใจได้มานั่งบัลลังก์เมอร์เซียแทน เอ็ดเวิร์ดก็ตอบลอร์ดว่าที่ผ่านมาเขาไม่ดูแลเมอร์เซียดีขนาดที่จะมาสั่งอะไรแบบนั้นได้ ลอร์ดบอกราชาว่าเรื่องนี้ไม่ต้องใช้ความรักความเข้าใจ แต่ให้ใช้กำลังแทน เพราะว่าตอนนี้เอ็ดเวิร์ดมีกองทัพเวสเซ็กของเอ็ดเวิร์ดตอนนี้อยู่เต็มเอ็กเลสเบิร์กแล้ว และหลวงพี่พิลิกก็เดินมาหา บอกว่าทหารรายงานมาว่าเจอพวกเดนแตกทัพอยู่ไม่ไกล หลวงพี่พิลิกถามว่าจะให้ส่งกองทัพไปจัดการไหม ราชาตอบว่าไม่ กองทัพเวสเซ็กจะต้องอยู่ที่เอ็กเลสเบิร์ก ราชายืนมองขุนนางเมอร์เซียที่กำลังจับกลุ่มคุยกัน หลวงพี่พิลิกก็บอกราชา ว่าฝั่งหนึ่งก็คือขุนนางเบอร์เกรดที่อยากให้ลูกชายได้เป็นผู้สืบทอดบัลลังก์เมอร์เซีย ส่วนอีกฝั่งก็คือลูเดกาที่มีความทะเยอทะยานไม่ต่างกัน แต่ไม่กล้าที่จะพูดมันออกมาตรงๆเหมือนเบอร์เกรด ลอร์ดเทมก็ให้คำแนะนำบอกให้ราชาเอ็ดเวิร์ดให้ลูกสาวของเลดี้เอเธลเฟดแต่งงานกับลูกชายของเบอร์เกรดราชาเอ็ดเวิร์ดก็จะสามารถมีอิทธิพลเหนือบัลลังก์ได้เอ็ดเวิร์ดก็ปฏิเสธนะครับเขาบอกว่าให้เด็กครองบัลลังก์จะมีปัญหาเขาจะลองไปคุยกับลูเดก้าดูก่อน ซึ่งลูเดก้าเนี่ยก็แก่จัดเลยนะครับถ้าเทียบกับเอ็ดวินเนี่ยก็เป็นปู่กับหลานเลยและเมื่อราชาไปแล้วลอร์ดเทมก็เดินไปคุยกับเคนลิกตามลำพังเคนลิกคือหัวหน้าองครักษ์คนใหม่ที่มาแทนสเตียปานะครับลอร์ดเทมสั่งเคนลิกให้นำทหารเวสเซ็กเข้าไปประจำจุดสำคัญบนกำแพงเมืองและนอกจากนี้เขาก็สั่งให้เคนลิกเดินทางกลับไปยังวินเชสเตอร์และทำการกักบริเวณราชินีเอวิสเพื่อเป็นการลงโทษที่ฝ่าฝืนคำสั่งของราชาเอ็ดเวิร์ด เคนลิกได้ฟังแล้วก็เอ๊ะนิดนึงนะฮะเขาถามลอร์ดว่าราชาสั่งจริงใช่ไหมที่จะไม่ให้จับตัวแม่ของตัวเองขังเนี่ย ลอร์ดเทมก็ตอบอ้อมๆไปนะครับว่าถ้าเคนลิกไปถามราชาราชาก็จะตอบว่าไม่ได้สั่ง ซึ่งจริงก็คือไม่ได้สั่งอะไรครับลอร์ดเทมเนี่ยอ้างชื่อราชาเฉยๆ จากนั้นอูเทรดและเลดี้เอเธลเฟดก็เดินเข้ามาคุยกับราชาเอ็ดเวิร์ด พวกเขาบอกเอ็ดเวิร์ดเรื่องที่ชนชั้นสูงไม่พอใจเวสเซ็กและคิดจะแยกตัวล้มเลิกการเป็นพันธมิตรซึ่งเอ็ดเวิร์ดพอได้รู้นี่ก็เครียดขึ้นมาทันทีนะครับเขาปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นมาไม่ได้ไม่เช่นนั้นความฝันรวมแผ่นดินของพ่อเขาก็จะล่มสลายเอ็ดเวิร์ดบอกกับพี่ว่าลูกสาวของเอเธลเฟดจะต้องแต่งงานกับผู้สืบทอดของเมอร์เซียถ้าทำแบบนั้นเขาก็จะสามารถคุมบัลลังก์เมอร์เซียไว้ได้ เอ็ดเวิร์ดถามว่าตอนนี้เอฟวินลูกสาวของเอเธลเฟดอยู่ที่ไหน อูเทตอบว่าอยู่ที่บ้านซอวิกบ้านของเลดี้เอเธลเฟดและมีผู้ติดตามของเขาคอยดูแลอยู่ เอ็ดเวิร์ดบอกให้พาตัวหลานมาที่นี่ทันทีเพื่อแต่งงานกับคนที่เขาเลือกอูเทก็เตือนราชาว่าเอฟวินเนี่ยเด็กเกินไปที่จะมายุ่งกับเรื่องการเมืองแบบนี้ ซึ่งเลดี้เนี่ยปฏิเสธเอ็ดเวิร์ดไปเหมือนกันนะครับเธอบอกให้เอ็ดเวิร์ดเนี่ยบอกก่อนว่าจะให้แต่งกับใครถ้าเธอเห็นด้วยถึงจะค่อยพาลูกสาวมาที่นี่ เธอบอกให้เอ็ดเวิร์ดเชื่อเธอว่าเรื่องการเป็นพันธมิตรเนี่ยก็สำคัญกับเธอไม่น้อยกว่าที่สำคัญกับเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดก็รับปากพี่นะฮะและบอกว่าเรื่องนี้เขาจะเป็นคนจัดการเอง จากนั้นเอ็ดเวิร์ดก็ไปนัดพบกับลอร์ดลูเดกาพวกเขาไปยืนดูการซ่อมเมืองของทหารเวสเซ็กซึ่งลูเดกาได้แสดงจุดยืนนะครับว่าเขาเห็นด้วยกับเอ็ดเวิร์ดที่เมอร์เซียและเวสเซ็กจะต้องเป็นพันธมิตรกันต่อไปแล้วราชาเอ็ดเวิร์ดก็ได้เห็นเอิร์ธวูฟกำลังนำทหารเมอร์เซียมาช่วยซ่อมแซมเมืองราชาเอ็ดเวิร์ดก็ถามลูเดกาว่าชายคนนั้นคือใคร ลอร์ดก็ตอบว่านั่นคือเอิร์ธวูฟแม่ทัพใหญ่ของเมอร์เซียและเขาก็เล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าตระกูลของเอิร์ธวูฟเนี่ยเคยโดนริบยศตอนนี้เอิร์ธวูฟจึงทำทุกอย่างเพื่อกู้เกียรติกลับคืนมาราชารู้สึกสนใจนะฮะเขาก็เรียกเอิร์ธวูฟให้เข้ามาคุยด้วยเขาบอกว่าเขาจำได้ว่าเอิร์ธวูฟเคยช่วยเขาไว้ในสนามรบราชาก็ถามเอิร์ธวูฟนะครับว่าในฐานะที่เป็นแม่ทัพใหญ่คิดยังไงกับเรื่องผู้สืบทอดของเมอร์เซียเอิร์ธวูฟตอบว่าเขาไม่คิดอะไรทั้งนั้นใครนั่งบัลลังก์เมอร์เซียเขาก็จะภักดีกับคนนั้นแหละ ราชาเอ็ดเวิร์ดได้ฟังแล้วก็ถูกใจนะครับเพราะว่าชายคนนี้ไม่มีความทะเยอทะยานแล้วเอิร์ธวูฟก็ขอตัวเพื่อกลับไปซ่อมแซมเมืองต่อ และเมื่อเอิร์ธวูฟไปแล้วขุนนางเบอร์เกรดก็เดินเข้ามาคุยกับราชา เบอร์เกรดแสดงความเป็นศัตรูอย่างเปิดเผยเขาบอกให้ราชานำทหารเวสเซ็กออกไปจากเมืองการที่ราชาเอ็ดเวิร์ดพาทหารมาแบบนี้มันเหมือนมีเจตนายึดครองซะมากกว่าเบอร์เกรดเตือนราชาว่าพวกเขาพอแล้วกับเวสเซ็กเขาจะทำให้แน่ใจว่าผู้ครองบัลลังก์เมอร์เซียคนต่อไปไม่ได้ถูกเลือกโดยเวสเซ็ก ลูเดก้าก็บอกให้เบอร์เกรดระวังปากด้วยหลังจากนั้นขุนนางทุกคนก็ขอตัวลา ลอร์ดเอเทมบอกราชาว่าเบอร์เกรดแสดงความเป็นศัตรูเกินไปคงไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีแน่ ราชาก็บอกว่าเขาเห็นด้วย แต่ว่าลูเดก้าเองก็แก่เกินไป กว่าหลานสาวของเขาจะโตพอมีลูกได้ลูเดก้าก็อาจจะแก่ตายไปแล้ว ราชาบอกว่าตอนนี้เขาสนใจในตัวเอิร์ธวูฟทั้งหนุ่มกว่าและก็กล้าหาญราชาบอกให้ลอร์ดเอเทมไปสืบเรื่องของเอิร์ธวูฟมามากกว่านี้ ตัดภาพนั้นวินเชสเตอร์อาณาจักรเวสเซ็กเคลิกก็เดินทางกลับไปที่นั่นตามคำสั่งของลอร์ดเอเทม จากนั้นเคลิกและราชินีเอลเฟรดก็ไปหาราชินีเอวิทและบอกว่าราชาเอ็ดเวิร์ดมีคำสั่งมาจากเมอร์เซีย ให้ลงโทษกักบริเวณราชินีโทษฐานที่ขัดคำสั่ง ติดต่อกับชาวเวลโดยพลการ ราชินีก็ไม่พอใจนะครับที่ลูกชายเนี่ยมาสั่งลงโทษเธอแบบนี้ แต่ว่าราชินีเอวิทก็ยอมตามเคลิกไปโดนกักบริเวณโดยดี ตัดภาพกลับทางเอลิสเบิร์กในเวลาต่อมา ราชาเอ็ดเวิร์ดก็แจ้งพวกขุนนาง ว่าเขาต้องการคุยเรื่องผู้สืบทอดของเมอร์เซียขุนนางชั้นสูงถูกเรียกให้มาร่วมทานอาหารเพื่อหารือเรื่องนี้ ราชาเอ็ดเวิร์ดก็ถามเอเทมนะครับว่าเขาให้หลานแต่งงานกับลูเดกาแลกกับการทำสัญญาพันธมิตรจะดีไหมเอเทมก็ตอบนะครับว่าเรื่องนั้นเนี่ยแล้วแต่เอ็ดเวิร์ดเลย แต่ถ้าถามเขาเขาว่าเอิร์ธวูฟจะดูเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า ส่วนด้านลอร์ดลูเดกาก็เชื่อมากนะครับว่าจากการที่เขาไปเรียนราชาก่อนหน้า ก็น่าจะเป็นเขานี่แหละที่ได้เป็นผู้สืบทอดของเมอร์เซีย เขาถามเอิร์ธวูฟที่เดินมานั่งร่วมโต๊ะด้วย ว่ากองทัพเมอร์เซียจะภักดีต่อเขาใช่ไหม เอิร์ธวูฟก็ตอบเหมือนเดิมนะครับกับที่เขาบอกราชา ว่าเขาและกองทัพเมอร์เซียจะภักดีต่อผู้นำไม่ว่าผู้นำคนนั้นจะเป็นใคร แล้วราชาเอ็ดเวิร์ดก็ปรึกษาหารือกับลูเดกาถึงเรื่องความร่วมมือระหว่างสองชาติ เอ็ดเวิร์ดพูดเรื่องที่เขาจะยกหลานสาวให้แต่งงานกับผู้สืบทอดของเมอร์เซียหลวงพี่พิลิกที่อยู่ด้วยท่านด้วยก็ทนฟังไม่ได้นะครับเขาคิดว่าราชาจะยกหลานสาวให้แต่งงานกับคนแก่อย่างลูเดกา หลวงพี่พิลิกขอตัวแล้วก็เดินออกจากห้องไป แต่แล้วราชาเอ็ดเวิร์ดก็บอกชื่อนะฮะว่าผู้สืบทอดของเมอร์เซียที่เขาเลือกก็คือเอิร์ธวูฟไม่ใช่ลูเดกา ลูเดกาได้ฟังตกใจมากหน้าแหกเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอวดไว้เยอะ ซึ่งตอนแรกเอิร์ธวูฟก็จะไม่รับนะครับราชาเอ็ดเวิร์ดและเอเทมก็คะยั้นคะยอบอกให้รับไปเถอะ พวกเขาเสนอสิ่งตอบแทน เป็นที่ดินและก็เกียรติยศของตระกูลเอิร์ธวูฟที่เคยเสียไป เอิร์ธวูฟก็ทำท่าเป็นตอบตกลงแบบเสียไม่ได้ แต่ว่าในใจของเขาได้ดีใจมากนะครับแทบจะลุกขึ้นมาเต้นระบำชาวเกาะ ส่วนด้านเอดิธพี่สาวของเอิร์ธวูฟเธอก็ดูแลพยาบาลเอเทเลตอยู่ที่ข้างเตียง ซึ่งเอเทเลตนี่ก็เหมือนจะความจำเสื่อมไปหลายส่วนเลยนะครับเขาบอกเขาจำไม่ได้ว่าทำไมคนถึงเกลียดเขาเยอะจัง แต่เรื่องนึงที่เหมือนเขาจะจำได้ ก็คือตัวเขาเนี่ยรักเอดิธเพราะในหัวของเขามีแต่ชื่อของเอดิธ อาเทเลตถามเอดิธว่าเราสองคนเนี่ยรักกันใช่หรือเปล่า เอดิธก็ตอบทันทีนะครับว่าไม่ใช่ อาเทเลตบอกเขาเนี่ยจำอะไรแทบไม่ได้ ถ้าเขาเคยทำร้ายเอดิธก่อนหน้า เขาก็ขอโทษด้วย อาเทเลตขอให้บอกความจริง ว่าตัวเขาเนี่ยจะตายแล้วใช่ไหม เอดิธก็ตอบว่าใช่ ตายห่าแน่นอน สวดมนต์รอเลยดีกว่า เอดิธบอกให้เอเทเลตเนี่ยสวดมนต์ต่อสรีรธาตุของนักบุญออสวัน เธอจะไปหยิบมาให้ และเมื่อเอดิธเดินออกไปจากห้อง เอิร์ธวูฟก็เข้ามาหาเอเทเลตเขานั่งลงข้างเตียง แล้วก็บอกข่าวดีว่าเขาจะได้เป็นผู้นำเมอร์เซียคนต่อไปจากการเลือกของราชาเอ็ดเวิร์ด เขามาที่นี่ก็เพื่อขออนุญาตว่าที่พ่อตาอย่างเป็นทางการ เอเทเลตก็ตอบทันทีนะครับว่าเรื่องนั้นเนี่ยเขาให้ไม่ได้ เพราะเขาสัญญากับเอเทเฟรดไว้แล้ว ว่าจะให้เอเทเฟรดเป็นคนเลือกคู่ครองให้กับลูกสาวเอง แล้วอยู่เอเทเลตก็เริ่มจำได้นะครับ เขาจำได้แล้วว่าเอิร์ธวูฟเนี่ยมันเลวเอเทเลตพยุงตัวลุกขึ้น เขาด่าเอิร์ธวูฟว่าไม่คู่ควรกับลูกสาวของเขา และจะไม่มีวันได้ปกครองเมอร์เซียเด็ดขาด เอิร์ธวูฟได้ฟังแล้วก็โมโหจัดเลยนะฮะ เขามองซ้ายมองขวาไม่มีคน แล้วเอิร์ธวูฟก็ลุกขึ้นไปบีบแผลที่หัวของอาเทเลต อาเทเลตเจ็บปวดทรมานเป็นอย่างมาก และสุดท้ายเขาก็ขาดใจตาย เอิร์ธวูฟยืนดูให้แน่ใจว่าอาเทเลตเนี่ยตายแล้วแน่นอน และเขาก็ขโมยแหวนประจำตัวของอาเทเลตไปด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้เอดิทที่ไปเอาสรีรธาตุเมื่อกี้ก็กลับมาทันเห็นนะครับว่าน้องชายของเธอเนี่ยเพิ่งฆ่าลอร์ดเทเลตไป ส่วนหน้าหลวงพี่พิวลิกก็ไปบอกเอเทเฟตว่าราชาจะให้เอฟวินแต่งงานกับลูเดกา ซึ่งเลดี้ก็ไม่ยอมเลยนะครับที่จะให้ลูกสาวของเธอเนี่ยแต่งงานกับคนแก่ขนาดนั้น เลดี้รีบไปคุยกับราชาและลูเดกา ลูเดกาก็ตอบนะครับว่าไม่ใช่เขาแต่เป็นเอิร์ธวูฟที่ราชาจะให้หลานแต่งงานด้วย ซึ่งพอเป็นเอิร์ธวูฟเนี่ยเอเทเฟตก็ไม่เห็นด้วยเหมือนเดิมนั่นเลยครับเอิร์ธวูฟไม่ใช่ผู้นำพาสันติ แต่เป็นผู้ก่อสงคราม เอเทเฟตจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับอาเทเลตให้ช่วยพูดกับราชา ราชาก็เดินตามมาอธิบายให้พี่สาวฟังว่าที่เขาทำลงไปทั้งหมดก็เพื่อสองอาณาจักร และเมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในห้องนอนของอาเทเลตก็เจอว่าอาเทเลตเนี่ยนอนตายเลือดท่วมอยู่บนที่นอน เอดิธยืนอยู่ข้างเตียง ซึ่งเธอก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ ไม่ได้บอกว่าน้องชายนี่แหละที่เป็นคนฆ่า ราชาเอ็ดเวิร์ดทำความเคารพศพ และเขาให้เอดิธไปเรียกคนมาเตรียมศพทำพิธี และฝากไปบอกเอิร์ธวูฟด้วยว่าให้เตรียมเข้าพิธีมัน เอเทเฟตนี่ก็ด่าราชาชิบหายนะฮะแต่เธอก็ขอให้ลูเดก้าช่วยพูดหน่อยว่าถ้าเอิร์ธวูฟได้เป็นลอร์ดขึ้นมา เมอร์เซียจะไม่มีสันติ แต่ว่าลูเดก้าก็ไม่ช่วยนะครับ เขาบอกว่าสิ่งนี้ดีที่สุดแล้วสำหรับเมอร์เซีย และเขาก็เตือนเลดี้ด้วยนะครับว่าผู้หญิงเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในการเมือง และเมื่อลอร์ดไอเทมได้ทราบเรื่อง เขาก็สั่งให้เคนลิกนำคนไปยังซอยวิก เพื่อพาตัวเอฟวินลูกสาวของเอเทเฟตมาที่นี่ทันที ซึ่งหลวงพี่พิลิกก็ได้เห็นนะครับว่าเคนลิกนำคนขี่ม้าออกจากเมืองไป ส่วนด้านเอเทเฟตเนี่ยเธอก็ไปบอกอูเทรดนะครับเรื่องที่ผัวของเธอเนี่ยตายแล้ว อูเทรดก็ยินดีด้วยนะฮะที่ผัวตาย ตอนนี้เอเทเฟตก็มีอิสระแล้ว แต่เอเทเฟตทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ เธอก็อยากมีความสุข แต่พอเอเทเฟตตายแล้ว ก็เหมือนคนอื่นเนี่ยจะไม่ยอมให้เธอมีความสุขอยู่ดี เธอเล่าเรื่องที่ราชาเอ็ดเวิร์ดจะให้ลูกสาวของเธอแต่งงานกับเอิร์ธวูฟ อูเทบอกว่าถ้างั้นก็ไปรวมคนที่ภักดีต่อเอเทเฟตเพื่อคานอำนาจกับราชาเอ็ดเวิร์ด อันเฮมก็รีบเตือนว่าถ้าทำแบบนั้นเมอร์เซียจะต้องปะทะกับเวสเซ็กและก็กลายเป็นสงครามกลางเมือง และหลวงพี่พิลิกก็ได้มาบอกทุกคนนะครับว่าเคนลิกพาคนออกจากเมืองไป และน่าจะไปยังซอยวิกเพื่อพาตัวเอฟวินมาที่นี่ เอเทเฟตก็ขออุเทตตามไปทันที อุเทเป็นคนเดียวที่จะสามารถปกป้องลูกสาวของเธอได้ ส่วนตัวเอเทเฟตก็บอกว่าเธอจะไปคุยกับเอ็ดเวิร์ดอีกครั้ง แต่เมื่อเธอไปหาราชาเอ็ดเวิร์ด ราชากลับสั่งให้เอ็ดวูฟเนี่ยนำตัวเอเทเฟตไปขังเอาไว้ เอเทเฟตไม่ได้คุยอะไรเลยกับน้องชาย และก็ถูกเอ็ดวูฟพาไปขังไว้ในห้องสวดมนต์ ตัดภาพไปหน้าซอยวิกบ้านของเลดี้เอเทเฟต ผู้ติดตามของอุเทรดก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข หาอะไรทำแก้เบื่อกันไปวันๆนะครับ ส่วนสตอยล่าก็นั่งคุยกับยังอูเทรดน้องชายถึงเรื่องของเบเบนเบิร์กที่ยังอูเทรดได้ไปเห็นมากับตาของตัวเอง และสตอยล่าก็เห็นว่ามีคนขี่ม้ามาที่นี่ เธอบอกให้คนอื่นรีบไปซ่อนตัวทันที ตามแผนการที่เธอเคยบอกทุกคนไว้ก่อนหน้า และเมื่อเคลิกพาคนมาถึง สตอยล่าก็เปิดประตูออกไปต้อนรับ เธอแนะนำตัวว่าเธอคือสาวใช้ของเลดี้เอเทเฟตเคลิกบอกเข้ามาเพื่อรับตัวเอฟวินไปหาแม่ที่เอ็กเลสเบิร์ก สตอยล่าก็บอกนะครับว่าเคลิกเนี่ยมาช้าไปนิดเดียว อูเทเพิ่งพาตัวเอฟวินไปที่วินเชสเตอร์ เคลิกก็ไม่เชื่อนะครับ จะขอเข้าไปค้นดูในบ้าน สตอยล่าเปิดประตูให้และก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปค้นได้เลย เคลิกค้นบ้าน แต่เขาก็หาใครไม่เจอเลย ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนก็ซ่อนอยู่ในบ้านนั่นแหละครับ ซ่อนในตู้ซ่อนใต้เตียงเหมือนเล่นซ่อนหา เคลิกและทหารก็ตาถั่วหาไม่เจอนะฮะ และสุดท้ายพวกเขาก็ต้องยอมเดินทางกลับไป ซึ่งหลังที่เคลิกไปได้แป๊บเดียวนะฮะฝุ่นยังไม่หายตลบเลย อูเทก็ขี่ม้ามาที่ซอวิก สตอยล่าและทุกคนก็รีบออกมาต้อนรับ ทุกคนกล่าวชมแผนและก็ที่ซ่อนที่สตอยล่าเนี่ยเตรียมไว้ หลังจากนั้นอูเทรดก็บอกให้ทุกคนเก็บของและออกเดินทางขึ้นเหนือไปยังเชสเตอร์ สถานที่ที่เขานัดกับเอเทลเฟตเอาไว้ ส่วนด้านเอ็กเลสเบิร์กเอดิทก็มาช่วยเลดี้เอเทเฟตให้หนีเอดิทบอกว่าแอนเฮมรออยู่ด้านนอกซึ่งเลดี้ก็ไม่เชื่อนะฮะเธอรู้นะครับว่าเอดิทเนี่ยเป็นเมียน้อยของเอเทเลตและก็เป็นพี่สาวของเอิร์ธวูฟด้วยแล้วอยู่จะมาช่วยเธอทำไม เอดิทก็ตอบว่าเมอร์เซียเนี่ยร้ายต่อพวกเราและน้องชายของพวกเราก็กำลังทำร้ายพวกเราเหมือนกันเอิร์ธวูฟเนี่ยบ้าไปแล้วและจะทำลายเมอร์เซียแน่และเลดี้เอเทเฟตก็คือคนเดียวที่จะสามารถหยุดเอิร์ธวูฟได้ เอดิทเปิดหน้าต่างห้องสวดมนต์ให้เลดี้ซึ่งด้านนอกเนี่ยก็มีแอนเฮมเตรียมม้ารออยู่นะครับเลดี้เอเทเฟตเห็นแบบนี้ก็ยอมเชื่อแล้วเอเทเฟตบอกให้เอดิทไปหาอูเทรดตามถนนขึ้นเหนือที่จะไปยังเชสเตอร์และบอกให้อูเทรดพาลูกสาวไปพบเธอที่วัดร้างของนักบุญมิลเบิร์กถ้าเอดิททำสำเร็จเธอขอสัญญาว่าจะมอบเงินมากมายให้กับเอดิทและจากนั้นเอเทเฟตก็ปีนหน้าต่างออกจากห้องและขี่ม้าหนีออกจากเมืองไปกับอันเฮม ส่วนทางด้านราชินีเอวิทที่โดนกักบริเวณอยู่ในวังเวสเซ็กเธอก็หนีออกมาได้เหมือนกันนะครับด้วยความช่วยเหลือของทหารที่ภักดีต่อเธอและจากนั้นราชินีเอวิทก็เดินทางพร้อมด้วยองครักษ์ส่วนหนึ่งเพื่อไปหาราชาเอ็ดเวิร์ดที่เอ็กเลสเบิร์ก ทางด้านอูเทรดและผู้ติดตามเขาก็พาเด็กๆหนีขึ้นเหนือไปตามถนนระหว่างทางได้เจอกับเอดิทที่ตามพวกเขามาเอดิทก็บอกอูเทรดว่าเลดี้เนี่ยนัดให้อูเทรดไปเจอเธอที่วัดร้างของนักบุญมิลเบิร์กซึ่งถ้าพวกของอูเทรดจะไปที่นั่นมันก็ต้องออกนอกเส้นทางเดิมนะครับและจะเข้าไปใกล้เอ็กเลสเบิร์กมากขึ้นอูเทรดและผู้ติดตามตอนแรกก็ไม่เชื่อนะครับพวกเขากลัวว่าเอดิทจะหลอกให้พวกเขากลับไปเจอกับทหารของเอิร์ธวูฟ เอดิทบอกว่าไม่เชื่อกันแล้วแต่แล้วเธอก็เล่าให้ฟังว่าเธอได้ช่วยเลดี้หนีไปเมื่อคืนกับอันเฮม พวกอูเทรดนั้นก็ตรวจดูรอบๆนะครับแล้วก็ไม่เห็นมีคนอื่นมามีแค่เอดิทมาแค่คนเดียวอูเทรดยอมเชื่อใจและก็บอกว่าเขาจะไปหาเลดี้ที่จุดนัดพบ ส่วนทางด้านเอ็กเลสเบิร์กเคลิกก็มารายงานราชาเอ็ดเวิร์ดว่ามีคนเห็นอูเทรดกำลังพาเด็กๆเดินทางขึ้นเหนือหลวงพี่พิลิกก็มารายงานด้วยว่าเลดี้เอเทเฟตเนี่ยหนีไปแล้วโดยการช่วยเหลือของเอดิทที่หายตัวไปเหมือนกัน เอิร์ธวูฟที่ยืนฟังอยู่ด้วยก็บอกราชาว่าไม่ดีแน่เพราะตอนนี้ผู้ขุนนางกำลังจับตาดูการหมั้นของเขากับเอฟวิน ถ้าทุกคนรู้ว่าเลดี้และลูกสาวหายตัวไปจะเกิดความวุ่นวายขึ้นแน่นอนเอิร์ธวูฟบอกราชาว่าเขาจะพาคนไปตามจับตัวพวกนั้นกลับมาเอง ราชาสั่งห้ามไม่ให้เอิร์ธวูฟทำอะไรทั้งนั้นเขาจะให้เคนลิกเป็นคนจัดการเรื่องนี้และราชาเอ็ดเวิร์ดก็สั่งให้ปิดข่าวเรื่องนี้ไว้ก่อนอย่าเพิ่งให้คนอื่นรู้เยอะ ตัดภาพกลับไปทางอูเทรดพวกเขาก็เดินทางผ่านป่าเพื่อไปยังจุดนัดพบแต่ระหว่างที่ผ่านป่าพวกเขาก็ได้เจอกับชาวบ้านที่รีบวิ่งมาเตือนว่าข้างหน้าเนี่ยมีโรคระบาดแนวศพโลคนที่ตายด้วยโรคร้ายถูกปักไว้เพื่อเป็นสัญญาณเตือน ฟินแนนก็ตกใจมากนะครับเขาเนี่ยกลัวโรคระบาดมากสมัยหนุ่มๆเนี่ยเพื่อนร่วมโลกของเขาหลายคนต้องตายด้วยโรคระบาดมันเป็นการตายอย่างทรมานและก็สยดสยองถ้าให้เขาเลือกเขายอมโดนฆ่าตายดีกว่าฟินแนนในสติแตกจะวิ่งหนีนะฮะอุเทก็เรียกให้ใจเย็นก่อนโรคระบาดเนี่ยมันแพร่ทางอากาศเสียแค่พวกเราไปให้ห่างจากที่นี่ก็พออุเทนก็ไม่ยอมกลับทางเดิมนะครับเขาต้องไปหาเอเทเฟตให้ได้เขาบอกให้ทุกคนทิ้งม้าและก็รถม้าพวกเขาจะเดินลัดป่าไปเลยนะฮะไม่ไปทางถนนที่อาจจะมีโรคระบาด ตัดภาพกลับไปทางเอลิสเบิร์กลอร์ดเบอร์เกรตที่ได้รู้ข่าวว่าเอ็ดเวิร์ดจะให้เอิร์ธวูฟเป็นผู้สืบทอดก็มาเผชิญหน้ากับเอิร์ธวูฟ เบอร์เกรตบอกเขาทำทุกทางที่ไม่ให้เอิร์ธวูฟได้เป็นหุ่นเชิดของเวสเซ็กซึ่งตอนนี้เอิร์ธวูฟก็ไม่กลัวใครแล้วนะครับเขามีราชาเอ็ดเวิร์ดหนุนหลังเขาบอกเบอร์เกรตว่าเขาจะนั่งบัลลังก์เมอร์เซียและจะไม่ยอมให้ใครมาขัดขวางเขาได้เด็ดขาด และเมื่อเอิร์ธวูฟเดินออกมาด้านนอกเขาก็เห็นว่าตอนนี้มีประชาชนมากมายเดินเข้าเมืองมาเรื่อยๆ ทหารบอกเอิร์ธวูฟว่าพวกชาวบ้านที่มาบอกว่าหนีโรคระบาดกันมาเอิร์ธวูฟก็บอกทหารว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตไม่ต้องไปสนใจมันเขามีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องไปทำเขาสั่งทหารให้ไปเตรียมคน12คนออกเดินทางนอกเมืองไปกับเขาทันที หลังจากนั้นเอิร์ธวูฟก็ออกเดินทางจากเอลิซาเบิร์กเพื่อไปตามจับตัวเอฟวินกลับมาแต่งงานกับเขา ประชาชนเมอร์เซียหลั่งไหลเข้าเมืองมาไม่หยุดหลวงพี่พีลิกรีบไปแจ้งราชาเอ็ดเวิร์ดว่าตอนนี้มีข่าวโรคระบาดกระจายไปทั่วอาณาจักรและผู้คนมากมายก็กำลังเข้าเมืองมา ราชาและขุนนางรีบออกไปดูก็เจอว่าคนที่มาเนี่ยมันมากมายมหาศาลแล้วก็ยังมีอีกมากที่กำลังเดินตรงเข้าเมืองมาเรื่อยๆตูเดกาและลอร์ดเทมบอกราชาว่าจะต้องปิดประตูเมืองเดี๋ยวนี้เราจะเสี่ยงให้โรคระบาดเข้ามาในเมืองไม่ได้ แต่ว่าลอร์ดเบอร์เกรดรีบตะโกนบอกราชาว่าพวกนั้นคือประชาชนชาวเมอร์เซียเราจะทอดทิ้งพวกเขาไว้นอกกำแพงไม่ได้ราชาคิดตัดสินใจและสุดท้ายเขาก็สั่งปิดประตู ประชาชนมากมายเข้าเมืองไม่ทันแล้วก็ต้องติดอยู่ด้านนอก มันเป็นการตัดสินใจที่ยากที่ราชาเอ็ดเวิร์ดต้องตัดสินใจและมันก็ทำให้ประชาชนมากมายไม่พอใจในตัวราชา ตัดภาพกลับไปทางเลดี้เอเทเฟตตอนนี้เธอและอันเฮมก็ไปถึงจุดนัดพบแล้วแต่ระหว่างที่รออยู่ในป่าก็มีขบวนผู้อพยพเดินทางผ่านมา พวกผู้อพยพบอกเลดี้ว่าตอนนี้มีโรคระบาดและพวกเขาก็เตือนเลดี้ให้รีบหนีไปให้ไกลอันเฮมก็บอกให้เลดี้รีบไปจากที่นี่เถอะแต่เลดี้เอเทเฟตก็บอกว่าเธอจะไม่ไปนะครับเธอจะรออุเทรดอยู่ที่นี่เธอจะไม่ยอมทิ้งลูกของเธอเด็ดขาดซึ่งในตอนนี้เนี่ยพวกของอุเทรดก็กำลังเดินเท้ามาที่นี่นะครับและก็อยู่ห่างไปอีกไม่ไกลและเมื่อเอเทเฟตรอต่อไปอีกพักใหญ่พวกเขาก็ได้เห็นมีควันไฟลอยอยู่ไม่ไกลอันเฮมบอกว่ามันคือควันไฟเผาศพโรคระบาดเนี่ยใกล้เข้ามาแล้วและพวกเขาก็ไม่เห็นใครผ่านถนนเส้นนี้มาอีกเลยตั้งแต่กลุ่มที่แล้วที่บอกพวกเขาเรื่องโรคระบาดมันเป็นไปได้มากว่าถนนเนี่ยถูกปิดไปแล้วเอเทเฟตก็บอกอันเฮมว่าอุเทรดและพวกเนี่ยคงรู้เรื่องโรคระบาดแล้วและตอนนี้คงเดินทางขึ้นเหนือไปตามเดิมเอเทเฟตตัดสินใจไม่รอต่อและจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็ขี่ม้าขึ้นเหนือไปตามหาอุเทรดต่อ ในเมื่อทั้งสองคนขี่ม้าไปได้แป๊บเดียวนะฮะอุเทรดและพวกก็โผล่ออกมาจากป่ามาที่จุดนัดพบซึ่งก็โผล่มาไม่ทันนะฮะคลาดกันไปนิดเดียวเลยออกมาก็ไม่เห็นใครอยู่แล้วอุเทรดก็นั่งรอที่นี่นานเลยนะครับรอจนเกือบจะเย็น เฟรนก็บอกว่าพวกเลดี้เนี่ยคงไม่มาแล้วพวกเราไปก่อนที่โรคระบาดจะตามมาดีกว่าอุเทรดก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าเอเทเฟตเนี่ยเดินทางมาด้วยม้าถ้าจะมาถึงเนี่ยก็ต้องมาถึงก่อนพวกเขาแน่การที่ไม่อยู่แบบนี้ก็แสดงว่าคงขึ้นเหนือไปเชสเตอร์แล้ว หลังจากนั้นอุเทรดและผู้ติดตามก็ออกเดินทางขึ้นเหนือกันต่อ ตัดภาพกลับไปทางเอ็กเลสเบิร์กเคลิกก็กลับไปรายงานราชาเอ็ดเวิร์ดว่าเขาตามหาตัวอุเทรดไม่เจอซึ่งสาเหตุสำคัญที่เคลิกไม่เจอเนี่ยก็เพราะอุเทรดเปลี่ยนเส้นทางไปหาเลดี้เอเทเฟตนั่นแหละครับเอ็ดเวิร์ดเป็นกังวลมากนะครับที่เป็นสาเหตุให้หลานและพี่สาวต้องออกไปเสี่ยงอันตรายจากโรคระบาดในเวลานี้ ลอร์ดเทมก็บอกให้ราชาเข้มแข็งไว้ก่อนเขาบอกเรื่องทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความผิดของราชาอุเทรดเป็นคนพาเอฟวินไปส่วนเอเทเฟตก็เป็นคนตัดสินใจออกเดินทางไปเอง แล้วขุนนางลูเดกาก็เข้ามาบอกราชาว่าเป็นคนเห็นเอิร์ธวูฟพาทหารออกไป ราชาเอ็ดเวิร์ดก็รู้นะครับว่าเอิร์ธวูฟเนี่ยต้องไปตามจับตัวเอฟวินกลับมาเพื่อแต่งงานกับเขาแน่ ราชาได้รู้แบบนี้ก็เลยไม่แน่ใจนะฮะว่าเขาตัดสินใจเลือกคนผิดหรือเปล่า เอิร์ธวูฟพาตัวไปเสี่ยงอันตรายโรคระบาดเพราะต้องการลาภยศอยากครองบัลลังก์เมอร์เซียแสดงว่าเอิร์ธวูฟเนี่ยเป็นคนโลภมากไม่เหมือนกับที่ราชาเข้าใจในตอนแรก และจากนั้นราชินีเอวิทก็เดินทางมาถึงเอ็กเลสเบิร์กซึ่งด้านนอกเมืองตอนนี้เนี่ยก็มีประชาชนมากมายที่เข้าเมืองไม่ได้และก็อาศัยกันอยู่เต็มไปหมดเข้าไม่ได้ก็เลยอยู่หน้าเมืองกันแบบนี้ไปเลยนะครับ ลอร์ดไอเทมขึ้นไปยืนคุยกับราชินีบนกำแพงเขาบอกราชินีว่าตอนนี้มีโรคระบาดราชาเอ็ดเวิร์ดสั่งห้ามทุกคนเข้าเมืองเด็ดขาดราชินีเอวิทตะโกนบอกลอร์ดว่าเธอต้องการคุยกับลูกชาย ราชาเอ็ดเวิร์ดที่ได้รู้ว่าแม่มาก็รีบออกมาดู ซึ่งตามกฎที่ราชาประกาศก่อนหน้าราชาห้ามทุกคนเข้าเมืองเด็ดขาดขุนนางโรเดก้านี่ก็เตือนราชานะครับว่าถ้าราชายอมให้ราชินีเข้ามาได้คนก็จะคิดว่าราชาเห็นแก่ตัวห้ามคนอื่นได้แต่กับครอบครัวของตัวเองกลับยอมให้เข้า ราชาเอ็ดเวิร์ดก็ปล่อยให้แม่อยู่ข้างนอกไม่ได้นะครับเขาสั่งให้เปิดประตูให้ราชินีเข้ามาได้ และเมื่อเปิดประตูประชาชนด้านนอกได้พยายามกรูนเข้ามาแต่ก็โดนทหารในเมืองผลักดันออกไปปล่อยให้เฉพาะแค่ราชินีและองครักษ์ที่เข้ามาได้ โรเดก้าพอได้เจอแบบนี้เข้าไปเนี่ยเขาก็เดินไปคุยกับเบอร์เกรดเลยนะครับโรเดก้าบอกตอนนี้เขาเห็นด้วยกับเบอร์เกรดแล้วราชาเอ็ดเวิร์ดมาที่นี่ก็เพราะต้องการให้เวสเซ็กยึดครองเมอร์เซีย และเมื่อราชินีเอวิสเข้าเมืองมาได้แล้วเธอก็ได้รู้จากหลวงพี่พิวลิกว่าก่อนหน้านี้เอเทเฟตโดนราชาเอ็ดเวิร์ดสั่งกักบริเวณและตอนนี้เธอก็ได้หนีออกจากเมืองไปแล้ว ราชินีไปพบราชาและเธอก็ด่าที่เอ็ดเวิร์ดสั่งกักบริเวณเธอและก็เอเทเฟตเอ็ดเวิร์ดก็ปฏิเสธเรื่องที่กักตัวแม่นะครับเขายืนยันกับแม่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนสั่งเรื่องนั้นแน่ ส่วนเรื่องพี่สาวเขาอธิบายแม่ไปว่าเขาจำเป็นต้องทำเพราะเอเทเฟตจะขัดขวางแผนการสร้างสันติระหว่างเมอร์เซียและเวสเซ็กของเขา ราชินีบอกลูกว่ามันยังมีอีกเรื่องที่เอ็ดเวิร์ดยังไม่รู้เด็กที่อยู่กับอูเทรดเนี่ยยังมีอีกคนหนึ่งนั่นก็คืออาเทสแตนลูกชายคนแรกของเอ็ดเวิร์ดก่อนหน้านี้เธอกลัวว่าจะมีภัยกับอาเทสแตนในเวสเซ็กเธอจึงส่งอาเทสแตนให้ไปอยู่กับเอเทลเฟตราชินีบอกว่าและตอนนี้หลานของเธอสองคนเอลฟินและอาเทสแตนก็กำลังเดินทางท่ามกลางโรคร้ายที่กำลังระบาด เอ็ดเวิร์ดก็ตอบแม่นะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยทำไมถึงพยายามจะทำให้เขาเป็นคนผิดให้ได้ ตัดภาพกลับทางอูเทรดพวกเขาก็เดินทางขึ้นเหนือต่อไปเรื่อยๆระหว่างการเดินทางเอลวินก็เกิดป่วยขึ้นมาเธอเป็นไข้สูงและพวกเขาก็กลัวว่าเอลฟินอาจจะเป็นโรคร้ายที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้ก็กลัวติดคนอื่นนั่นแหละครับซึ่งเอดิธก็บอกไม่ต้องกลัวนะครับเธอเนี่ยพอมีวิชาแพทย์อยู่บ้างอาการของเอลฟินเนี่ยไม่ใช่โรคระบาดแน่นอนพวกเขาก็เดินทางกันต่อไปเรื่อยๆนะครับและพวกเขาก็ไปจ้าเอกับเอิร์ธวูฟที่นำทหารแกะรอยตามพวกเขามาทัน พวกอุเทกสับตีนแตกวิ่งหนีนะฮะพวกเขาคิดจะหนีผ่านบึงน้ำที่ม้าไม่สามารถไล่ตามไปได้ แต่พอไปถึงที่บึงเนี่ยฮะคือเจอว่าที่บึงมีศพคนตายลอยน้ำอยู่มากมายซึ่งถ้าลงน้ำไปเนี่ยยังไงก็ติดโรคแน่นอนนะครับ ฟินันตะโกนบอกว่ายังไงเขาก็ไม่ไปถ้าลงไปเนี่ยติดโรคแน่ใครอยากไปก็ไปเลยเขาขอกลับไปสู้ตายดีกว่า อุเทก็เห็นด้วยนะฮะเดี๋ยวพวกเขาหันหลังกลับไปเผชิญหน้ากับเอิร์ธวูฟเอิร์ธวูฟให้ทหารขี่ม้าเล็งธนูใส่พวกอูเทรดเขาบอกว่าเขามาก็เพื่อพาตัวคู่หมั้นกลับไป เอิร์ธวูฟก็เลยเอลวินนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าไม่ยอมกลับไปกับเขาโดยดีเขาจะไปตามล่าและก็ฆ่าแม่ของเอลวินแต่ถ้ายอมไปกับเขาทุกคนที่นี่ก็จะมีชีวิตรอดเอลวินก็กลัวมากนะครับร้องไห้แล้วก็จะเดินไปหาเอิร์ธวูฟอูเทรดบอกเอลวินว่าไม่ต้องไปเขาจะปกป้องเอลวินและทุกคนเองเอิร์ธวูฟให้ทหารเดินเข้าหาอูเทรดสั่งทุกคนพร้อมปกป้องเด็กๆด้วยชีวิต ผู้ติดตามของอูเทรดชักอาวุธพร้อมสู้ทหารของเอิร์ธวูฟก็เล็งธนูเตรียมยิง เอดิธที่ได้เห็นทุกอย่างตึงเครียดจัดขนาดนี้ก็ตัดสินใจที่จะลองเสี่ยงดูเธอตะโกนบอกทุกคนเรื่องที่เอิร์ธวูฟฆ่าอาเทเลตตายบนเตียงนอนเอิร์ธวูฟตะโกนสวนทันทีบอกว่าอย่าไปฟังนางโสเภณีนั้น เอดิธยืนยันกับทุกคนว่าเป็นเรื่องจริงเธอขอสาบานต่อหน้าพระเจ้า ทหารเมอร์เซียที่มากับเอิร์ธวูฟก็ลดธนูลงแล้วเอดิธก็พูดต่อบอกว่าสาเหตุที่เอิร์ธวูฟฆ่าก็เพราะอาเทเลตไม่อนุญาตให้เอิร์ธวูฟได้แต่งงานกับเอลวินเด็กน้อยที่ทุกคนกำลังตามล่า และเธอก็บอกด้วยนะฮะว่าเรื่องที่อาเทเลตยกทัพไปจากเอลิสเบิร์กจนไร้การป้องกันทั้งหมดนั้นมันเป็นความคิดของเอิร์ธวูฟตั้งแต่ต้นและที่กลับมาช้าจนมีคนตายมากมายก็เพราะเอิร์ธวูฟฆ่าคนส่งสารจากเวสเซ็กที่จะไปบอกเรื่องนี้เอิร์ธวูฟก็พูดจาเยาะเย้ยบอกเอดิธว่าไม่มีใครเชื่อหรอก เอดิธบอกว่าเธอมีหลักฐาน ก็คือเอิร์ธวูฟจิกแหวนของอเทเลตมาแล้วก็ใส่ไว้ในถุงห้อยคอ เอิร์ธวูฟรีบบอกทุกคนว่าไม่เป็นความจริง เขาสั่งทหารให้ฆ่าเอดิธทิ้งซะ ถ้าไม่ยอมทำตามจะถือว่าเป็นกบฏและจะถูกเขาประหาร ทหารเมอร์เซียชักดาบ แล้วก็จ่อคอเอิร์ธวูฟทหารบอกเอิร์ธวูฟว่าเรื่องฆ่าพวกอูเทรดเนี่ยมันรอได้ แต่ว่าตอนนี้เรามาพิสูจน์เรื่องของเอดิธกันก่อนดีกว่า ทหารดึงถุงที่คอของเอิร์ธวูฟไปดู ก็ได้เจอแหวนที่มีตราของอเทเลตอยู่จริง ทหารย้ายเป้าธนูเปลี่ยนไปเล็งเอิร์ธวูฟแทน เอดิธก็บอกให้น้องชายไปซะ ก่อนที่คนพวกนี้จะฆ่าเอิร์ธวูฟ เธอบอกให้เอิร์ธวูฟไปให้ไกล แล้วก็ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก เอิร์ธวูฟขี่ม้าหนีไปโดยไม่พูดอะไร ทหารเมอร์เซียก็ปล่อยไปไม่ได้ฆ่าทิ้งตรงนี้นะครับ แหวนของอเทเลตถูกทิ้งไว้ที่นี่ ก่อนที่ทหารเมอร์เซียจะขี่ม้าจากไป อูเทรดหยิบแหวนมาเก็บไว้ เขาถามเอดิธว่าเอิร์ธวูฟจะกลับมาไหม เอดิธตอบว่าชีวิตนี้เธอคงไม่ได้เจอน้องชายอีกแล้ว อูเทรดขอบคุณที่เอดิธเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง และจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางกันต่อ อูเทรดและพวกก็ไปหยุดพักอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งอูเทรดก็ตัดสินใจที่จะเป็นพระเอกอีกครั้งนะครับ เขาจะกลับไปบอกความจริงกับราชาเอ็ดเวิร์ดว่าเชื่อใจคนผิด อูเทรดเชื่อว่าตัวเขาจะสามารถแก้ไขเรื่องทุกอย่างนี้ได้ เขาสั่งให้ยังอูเทรดและซิทิกไปตามหาตัวเลดี้เอเธอร์เฟรดและก็พามาเจอลูกที่นี่ อูเทรดบอกเขาจะซ่อนตัวเอวินไว้ที่นี่จนกว่าเขาจะได้คำมั่นจากเอ็ดเวิร์ดว่าจะไม่ทำอะไรหลานคนนี้ เอดิธเป็นห่วงอาการป่วยของเอวินเพราะมันแย่ลงเรื่อยๆ แต่เธอก็รับปากอูเทรดว่าเธอจะดูแลให้ดีที่สุด และจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ ก็จบแล้วนะฮะกับสปอยเนื้อหาของตอนที่ 5 และ 6 แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีมากๆครับ